สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนกนะครับ อันนี้แขกรับเชิญนะครับ พูดเร็วไปหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โซลนะครับ เกาหลีนะครับ อยู่ในงานเอ่อของแบรนด์
BisousBisous Pink Martini ค่ะ
อ้าวตายแล้วแย่ง
แย่ง
แย่งแบงพูดเลย
เอาจริงป่ะคะเอาใหม่ก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ในงาน BisousBisous
Pink Martini ค่ะ
อ่านะครับเปิดตัว
ค่ะ
Collection ใหม่นี้เรามาเปิดกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง
เปิด
น่า
อ่ะ
มาแล้วอ่ะ
อุ้ย
เป็นสามชิ้นเด็ด
ไม่เปิดแล้วอ่ะ
เออ
เออ แต่มีเด็ดกว่า
อันนี้นะ
นี่ อัน
นี้
คะ
นี้นี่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 
อยู่ในนี้
ผ้าอบนี้คือชอบมาก เพราะว่ามี
เออ
พีคมาก
มีสิ่งที่เราต้องการ
ทุกคนต้องการดีกว่า จะบอกทุกคนต้องการ
ใช่
เปิดไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเปิดอันหนึ่งก่อนเปิดอันหนึ่งก่อนแสดงว่านี้นิดนึงนิดนึง
เปิดก่อนอันนั้นเปิดไม่ได้อ่ะ
โอเค
ได้แล้ว
นั่นเปิดแล้วเปิดแล้ว
<laughs> อ่านะครับ ดูนะครับว่าอะไรนะครับ
ดูให้ดูกล่องด้วยว่าแบบอย่างเงี้ย
ไฮโซมาก
ไฮโซมาก
อลังน่
นี
ี่
มันเป็นแปรงนะครับ
สุดยอดค่ะ
ปัดแป้งได้ ปัดปัดกรได้นะครับ
ปัดแก้มได้ เป็นเป็น
แล้วก็
ดึงออกมา
ดึงออกมาได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ปาดนี้ได้
ดึงออกมาใช้แล้วเก็บได้
เก๋
เลย
นี่เก๋มาก
มาก
อันนี้เป็น
เออ
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ
อันนี้
เอาแป้งก่อนอ่ะ อันเนี้ย
อ่ะ
อันนี้คือแป้ง
อ่ะแป้ง
อันเนี้ย
อ่ะก็ต้อง
แกะออกมาก็จะเป็นแป้งนะ
แป้งอย่างนี้นะ
อ่า
คะเป็นตลับ
คะ
ตลับเป็นเพชรนะครับ
วิงวิงเป็นเพชรแบบนี้เลย แป้งเนื้อละเอียดมากนะคะ ด้านในก็จะมีพัฟ
อ่า แล้วก็ตรงกระจกเห็นไหมกระจกเป็นสกรีนลาย
กระจกเป็นสกรีน BisousBisous ด้วย
นะครับ เนื้อเนียนมากอ่าน touch up เลยให้เห็นเห็น
อ่าได้
ระหว่างนั้นเดี๋ยวมดจะแกะสองชิ้นนี้รอนะคะ
อ่า นี่นะครับ จะบอกว่าเนื้อเนื้อเนียนมากนะครับ อย่างที่เรารู้นะว่า BisousBisous แป้งแบบดีเวอร์อยู่แล้ว
แป้งดีจริง
นะครับ ก็คือว่าเติมแล้วมันจะไม่ได้หนาเกินไป คือแค่แบบว่าทำให้หน้าเราเนียน อ่าอ้าว
ๆ ต้องดึงใช่ไหม
อายจัง อันนี้ใหม่จริงๆนะคือแบบว่า
ใหม่จริงๆอ่ะ
แกะกล่อง
ไม่เคยเปิดไม่เคยอะไรกันเลย
พี่ปูมดเปิดไม่ออก
โอ้ครับมดครับ ได้ครับมดครับ พี่ว่า
พี่ปูคะมดเปิด
พี่ว่า
พี่ปูมดเปิดไม่ออกจริงๆอ่ะ
พี่ พี่ว่า เออพี่พี่ก็เปิดไม่ออกเลยแป้งเปิดยังไงอะ
เอ๊ยยังไง
เอ๊ยยังไงอ่ะเดี๋ยวอันนี้ให้ดู
เอาเป็นว่าใน
อ๋อสงสัยเออมันต้องแกะค่ะพี่
ก่อน เออ ต้องแกะเลยต้องต้องแกะแบบแกะเลย
โอเค ก็คือในใน Collection นะคะ จะมี
มี gloss
มี gloss lip
กรอสมี
เห็นไหม
gloss
ลิปสติก
มีลิปสติกนะคะ แล้วก็มี duo blusher นะคะ
อ่า
อยู่ในนี้
อยู่ในนี้เลย
อ่าแกะแกะพยายามแกะกันนิดนึงครับ
พยายามแกะนิดนึง โอเค
ให้สังเกตนะครับ ไอตัวลิปสติกนะครับ เนี่ยเป็นเม็ดคริสตัลนะครับ อยู่รอบเลย แล้วก็ลิปกลอสเหมือนกัน จะบอกว่า เออถ้าสมมุติใครติดใจ BisousBisous นะครับ Collection เก่าแล้วจะบอกอันนี้พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ เนื้อลิปสติกเป็นยังไงแล้วแป้งดูแล้วเป็นไง
เนื้อ ยังไม่ได้ลองพี่ปุ๊กลองให้หน่อย
อ้าวนี่ อ่ะ ลองดูเลยนะครับ ใครจะแป้ง
ช่างกล้องค่ะ ปัดออนแกะไม่ออกค่ะ นี่คืออะไรคะ
คือเนื้อจะได้แบบสีนะครับ แต่ไม่ได้แต่มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นเขาเรียกไงเป็นหนาเหนอะออกมาเนี่ยแต่เป็นสีแล้วติดอยู่บนปาก เหมือนกลืนเข้ากับปากเลยนะครับ
ระหว่างสองคนนั้นเขาสวยกัน ดิฉันก็พยายาม
พยายามแกะอยู่
ชนะแกะได้แล้ว
แกะ
เออ
พยายาม
นี
อุ้ยนี่
แกะอยู่
่
อ่ะ แล้ว gloss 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 นะครับ เนื้อแบบว่าฉ่ำนะครับ แล้วก็ไม่ได้เงาแบบ
อ่า
ไม่ได้เงาเป็นน้ำมันนะครับ
อันนี้จะเป็นตัวที่มดชอบมากที่สุดแล้ว พี่มอนกมลเสงก็บอกว่าเบอร์ไหนนะ
เบอร์พี่มอชอบเบอร์สาม
เบอร์สามใช่
อันนี้เบอร์สอง
แต่เราก็ชอบเบอร์สาม
มดก็ชอบเบอร์สามนี่เลย
เออเบอร์สามเป็นสีมีน้ำตาลนะครับ กับสีเป็นชมพูพีชหน่อย
ที่สามารถแบบใช้ใช้ได้ง่ายอะค่ะ
อ่า นะครับ
เพราะว่าจะมีสองด้านหนึ่งจะเป็นสีด้านอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบวิงวิงนิดนึงอะค่ะ
อ่า อ่า
ตลับก็ดูแบบเนี่ยเก๋ๆคือ
ก็มีคริสตัลเป็นคริสตัลเหมือนกันนะครับ
เออมีคริสตัล
อันนี้เบอร์สองค่ะ
อือหือ
สวยหรือเปล่าดูหน้าสองคนนี้ แก้มสองคนนี้ใช้อยู่อ่า
ปัดเรียบร้อยแล
เรียบ้ร้อยแล้วนะครับ
ว
ก็คือมีสองสีสามารถแบบว่าปัดหน้าแก้มได้ผสมกันได้ปัดเป็นดูเป็น shading ได้นะครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ลิปสติกลิปสติกแล้ว
หมดยัง อ๋อลิปสติกเปิดมาแล้ว เปิดมาแล้วเรียบร้อย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทนโทนชมพูค่ะไล่ชมพู
อ่า
มีเบสด้วย
นูดมีเบจอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดูเป็นผู้หญิงหวานๆแล้วก็ดูแบบเซ็กซี่นิดๆด้วย
อ่า ครับ ก็ยังไงถึงเมืองไทยพวกเราคงเอาไปทำรีวิวกันเนาะ
หรือไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะแต่งหน้า
ว่าเป็นยัง โอ้ยได้ละ
อ่
ด้วย BisousBisous Collection
โอ้โหเร็
า
ใหม่เลย
วกว่าเร็วกว่า
นะ
เนาะแล้วยังไงติดตามนะครับ
โอเค
ทั้งมด Cinnamon Girl นะครับ
Cinnamon Girl
แป้งคิราลีนะครับ แล้วผมฟลุก alwaysfluke นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
BisousBisous เร็ว จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ